ค่ะสำหรับคันนี้นะคะจะเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า เทอร์โบนั่นเองนะคะ แรงม้าเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม แรงม้านะคะ ภายในห้องเครื่องนะคะ สวยๆแบบนี้เลยค่ะ ไม่มีรอยคราบน้ำมันแม้แต่นิดเดียวนะคะ นี่เลย ใครได้ไปถือว่าคุ้มค่ามากๆเลยทีเดียวค่ะ สวัสดีค่ะ เซลมาจากบิ๊กคานะคะ วันนี้นะคะมาจะพามาชมรถยอดนิยมอีกหนึ่งรุ่นค่ะของ Honda นะคะ นั่นก็คือ Civic นั่นเองค่ะสำหรับคันนี้นะคะ จะเป็น Civic Turbo RS ปี สิบเก้า นั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าคันนี้มีดียังไงค่ะสำหรับไฟหน้านะคะเป็นไฟ Full แอล อี ดี นะคะ มาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light นี่เลย สวยๆแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็กระจังหน้านะคะสำหรับรุ่น อาร์ เอส จะเป็นกระจังหน้า Black Gloss แบบนี้เลยค่ะ สีดำแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูด้านข้างกันค่ะ ค่ะสำหรับคันนี้นะคะ จะเป็นล้อเดิมจากโรงงานเลยนะคะ ขอบ สิบเจ็ด นะคะ นี่เลยแบบนี้เลยค่ะ ค่ะสำหรับคันนี้นะคะ จะมาพร้อมกับเลนวอชแบบนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูโครงสร้างด้านข้างกันนะคะ ค่ะสำหรับคันนี้นะคะนี่เลย เม็ดอาร์ทุกจุดยังอยู่ครบนะคะ นี่แบบนี้เลยโครงสร้างสวยๆเลยค่ะคันนี้ เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันนะคะ ค่ะสำหรับคันนี้ก็จะมีมาพร้อมกับสปอยเลอร์จากโรงงานแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็มีกล้องมองหลังแบบนี้ด้วยค่ะ ยางอะไหล่นะคะ แม่แรงทุกอย่างยังอยู่ครบหมดเลยนะคะ นี่จะเป็นโครงสร้างด้านหลังแบบนี้นะคะ รถคันนี้ไม่เคยมีชนนะคะ ค่ะสำหรับไฟเบรกนะคะ จะมีทั้งหมดสามตำแหน่งนะคะ ก็จะมีตำแหน่งที่หนึ่งตำแหน่งที่สองแล้วก็ตำแหน่งที่สามด้านนี้นะคะ ค่ะเดี๋ยวเรามาดูโครงสร้างด้านขวาอีกสักหนึ่งจุดนะคะ นี่เลย บอกเลยว่ารถคันนี้สวยมากค่ะ เม็ดอาร์ทุกจุดยังอยู่ครบนะคะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของห้องเครื่องยนต์กันนะคะ ว่าห้องเครื่องยนต์ประมาณไหนเนาะค่ะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของห้องเครื่องกันนะคะ น็อตไม่มีขยับนะคะสำหรับคันนี้นะคะ แผ่นสติกเกอร์ยังอยู่ครบนะคะ นี่เลย อ่ะบอกเลยว่ารถคันนี้สวยมากนะคะค่ะสำหรับคันนี้นะคะ จะเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า เทอร์โบนั่นเองนะคะ แรงม้าเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม แรงม้านะคะ ภายในห้องเครื่องนะคะ สวยๆแบบนี้เลยค่ะ ไม่มีรอยคราบน้ำมันแม้แต่นิดเดียวนะคะ นี่เลย ค่ะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของห้องโดยสารกันนะคะ ว่าเป็นแบบไหนนะคะ ค่ะเราก็เข้ามาอยู่ในห้องผู้โดยสารด้านในแล้วเนาะสำหรับคันนี้นะคะ เลขไมล์เนี่ยอยู่ที่ เก้าหมื่นเจ็ดพัน โลเท่านั้นเองค่ะนี่เลยรถสามปีนะคะ ถือว่าวิ่งอยู่ประมาณ สามหมื่น โลเท่านั้นเองนะคะ ในส่วนของพวงมาลัยนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็น multifunction ทั้งหมดเลยนะคะ เราก็จะมีในส่วนของ cruise control นะคะ Paddle Shift นะคะนี่เลยนะคะ ตัวปรับเกียร์ที่พวงมาลัยเนาะในส่วนของหน้าจอค่ะสำหรับคันนี้นะคะ Turbo RS เนี่ยก็มี Navigator นะคะนำทางนั่นเองนะคะ แล้วก็แอร์นะคะ ในส่วนของแอร์ก็จะเป็นแอร์ดิจิตอลนะคะ ปรับแยกอิสระซ้ายขวาได้เนาะนี่เลย เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของเกียร์นะคะ ในส่วนของเกียร์เนี่ยก็จะมีให้ในส่วนของ Econ นะคะ โหมดที่ทำให้ประหยัดน้ำมันนั่นเองค่ะ แล้วก็มีเบรกโฮนะคะ แล้วก็เบรกมือไฟฟ้าค่ะ ตรงนี้จะมีในส่วนของ ตัวเสียบ ยู เอส บี นะคะหนึ่งจุดนะคะ แล้วก็มีด้านล่างอีกหนึ่งจุดค่ะ แล้วก็จะมีตัวเสียบ เอช ดี เอ็ม ไอ อีกหนึ่งจุดตรงนี้นะคะ แล้วก็จะมีในส่วนของ power outlet อีกหนึ่งจุดตรงนี้เลยค่ะ ค่ะสำหรับเบาะนะคะ จะเป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้าเลยนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับเบาะหนังตัดด้ายแดงแบบนี้เลย นี่เลยค่ะ ทรงสปอร์ตแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของห้องโดยสารด้านหลังกันนะคะ ว่าเป็นแบบไหนเนาะ ค่ะสำหรับด้านหลังนะคะ ก็จะมาพร้อมกับพนักเท้าแขนแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็มีที่วางแก้วสองแก้วนะคะ แบบนี้เลยนะคะ ในส่วนของ headroom นะคะ คนที่สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เนี่ยก็คือสามารถนั่งได้สบายๆเลยนะคะ นี่เลย ค่ะสำหรับลายเบาะนะคะ ก็จะเหมือนเป็นเบาะหนังเหมือนด้านหน้าเลยนะคะ ตัดด้วยด้ายสีแดงแบบนี้เลยค่ะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ ค่ะเดี๋ยวเราไปลอง test drive กันนะคะ ไปดูว่าสมรรถนะในการขับขี่เป็นยังไงกันบ้างค่ะ เดี๋ยวเราไปลอง test drive กันดูนะคะ แต่ก่อนอื่นเลยดูกล้องมองหลังเลยค่ะ ถือว่าชัดมากๆเลยนะคะ นี่เลย เดี๋ยวเราไปลอง test drive กันดูนะคะ นี่เลยสำหรับคันนี้นะคะ บอกเลยว่าช่วงล่างเงียบมากๆเลยนะคะ ห้องเครื่องก็คือค่อนข้างเงียบเลย เดี๋ยวเราไปลองเร่งเครื่องกันดูเนาะ ใครได้ไปถือว่าคุ้มค่ามากๆเลยทีเดียวค่ะอัตราการเร่งดีมากๆเลยค่ะคันนี้ ในส่วนของราคานะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าคันนี้ตั้งขายอยู่เท่าไหร่กันเนาะค่ะจบการรีวิว Honda Civic ไปเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับคันนี้นะคะจะเป็น Honda Civic Turbo RS ปี สองพันสิบเก้า นั่นเองค่ะ ราคาตั้งขายนะคะอยู่ที่ แปดแสนสามหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นเองค่ะ ตอนนี้ทางเต็นท์ของเรานะคะ มีโปรโมชั่นดอกเบี้ย สองจุดเก้าเก้า นะคะ ได้ถึง เจ็ด ปีเลยนะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ ก็สามารถทักหามัดที่เบอร์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ มัดขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้มัดด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า แปดพัน คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา คาร์ ฟอร์ ชัวร์ ดอท คอม.